วันนี้พามาเที่ยวแม่น้ำคงคานะคะ ทั้งแดด ทั้งลม ทั้งฝุ่น เก๊กสวยไม่ไหวเลย เราจะเริ่มถ่ายกันตั้งแต่บนรถเลยนะคะ อันนี้คือถนนเลียบแม่น้ำ ก็จะมีสิ่งปลูกสร้าง เพราะว่าถนนก็จะอยู่สูงกว่าแม่น้ำใช่ไหม เวลาเรา รถแล่นไปเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีทางลงไปนะคะ เพื่อเอารถลงไปจอดข้างล่างได้ เดินก็จะไม่ไหวไกลเกิน
ซูไซเหรอ
อันนี้จะห่างจากบ้านแม่หญิงชั่ว หนึ่งถนน เท่านั้นก็คือถนนที่บ้านแม่หญิงจะเป็นเส้นคู่ขนานกับถนนที่มีแม่น้ำ
โอ้ยอยากนั่งแบบ โบ๊ทอ่ะ
ดูกันไปยาวๆเลยนะคะ อันนี้
เออ
คือตั้งใจ คนที่ขอมาบอกว่าอยากเห็นแม่น้ำคงคา ซึ่งแม่น้ำคงคาตรงแถวบ้านแม่หญิงนี่ ยังสะอาดอยู่ มันไม่สกปรกเหมือนแถวพาราณสี
उधर मैं तो ईद आएगा तो कहाँ चलेगा भाई?
इनको खर्चा पानी दे दीजिएगा भाई, फ्री में नहीं है,
ใครบอกฟรี
<laughs>
ये सब गाड़ी देखिए कैसे चल गया? वो सब गाड़ी पीछे कैसे चल गया?
ลงมาข้างล่างแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือสุดแล้วที่รถจะจอดได้ ลงกัน อันนี้เป็นเรือข้ามฟากนะคะ แบบส่วนบุคคลนะคะ ขนาดไม่ใหญ่ ข้ามไปฝั่งนู้น เดี๋ยวจะมีแบบ เรือรับจ้างนะคะ ที่รับคนทั่วไป เหมือนรถประจำทางอะค่ะ ลูกสาวค่ะ เวลาคนอินเดียมาเห็นแม่น้ำคงคานะคะ เขาจะต้องไหว้ทำความเคารพ ถือเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์
เอาน่ะ
พากันซ่าลงไปสองพ่อลูก
เดี๋ยวก็ตกลงไปหรอก
เดี๋ยวก็ไหลลงไปหรอก ตรงนี้เป็น จุด ท่าเรือนะคะสำหรับคนที่จะนั่งเรือข้ามฟากไป อยากไปมากเลยแม่หญิงฝั่งนู้นน่ะ
นั่นเรือกำลังจะออก
แต่วันนี้ไม่ได้เตรียมตัวมา คุณสาก็ไม่บอกว่าเขามีข้ามฟากได้ เอาไว้วันหลังเนาะเดี๋ยวจะพานั่งเรือ ข้ามแม่น้ำคงคาไปอีกเกาะหนึ่ง ฝั่งนู้น ว่ามีอะไรบ้างน่าสนใจ
ฮัตโตซิมัน อาจจะถ่ายคนอาบน้ำ
วันนี้แค่พามาดูคนอาบน้ำก่อน
ฮัตโตน่ะเออ
ชีวิตของคนที่อยู่ริมแม่น้ำนี่นะคะเขาก็จะมา อาบน้ำ ที่แม่น้ำ คือไม่ใช่อาบทุกวันนะคะแบบ ที่บ้านไม่มีน้ำอาบก็เลย มาอาบที่นี่ไม่ใช่นะ เขามาอาบ เป็น กรณีต่างๆกัน ที่บ้านมีงานบูชาอะไรแบบนี้เขาก็จะมาอาบ เรือข้ามฟากออกแล้วนะคะ ขาไปจะน้อย ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ ข้ามไปฝั่งนู้น เราจะไม่ไปไงเราเลยไม่ถาม เพราะเดี๋ยวถ้าเกิดหลวมตัวไปถามขึ้นมาเขาจะตื้อ ไปเป้าไปเป้าอะไรประมาณนี้เลยไม่ถามดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปแล้วถามเอง ถ้าไม่หนิงนั่งไปแล้วเรือจะจมไหมอ่ะ
นะ จริงๆ
เห็นไหมคะน้ำยังใสอยู่เลย น้ำยังแบบว่า อาบได้อะ ลงไปเล่นได้ แล้วระดับนี้ก็จะลึกพอสมควร ผู้ใหญ่ลงไปยังเอวเลยขนาดริมตลิ่งนะ แล้วลงไปแค่อีกประมาณนิดหน่อยอ่ะมันจะค่อยๆลึกลงเรื่อยๆเห็นไหม คนที่บ้านอยู่ใกล้แม่น้ำเขาก็หัดว่ายน้ำที่แม่น้ำคงคากันนี่แหละ เรือจากฝั่งนู้นมานะคะ เต็มลำเชียว เดี๋ยวดูว่าจะมีอะไรมาบ้าง นอกจากคนแล้ว คนตัวเปล่าก็ขึ้นก่อน คนมีของเดี๋ยวค่อยขึ้น เพราะว่าต้องมีการช่วยยกกันนิดหน่อย อันนี้เรือลากนะคะ ลากกันไป จักรยาน ส่งนมนะคะ จักรยานที่มีถังสองถังพ่วงข้างแบบนี้นะคะ เป็น รถส่งนม ก็คือเขาจะรีดนมวัวมาจากบ้านเขา เขาพวกนี้เขาเลี้ยงวัวนะคะ เลี้ยงเอานม พอเขารีดนมวัวมา ก็จะเอานมเนี่ย ไปส่งตามบ้าน ที่บุ๊กไว้
I not say anybody is asking.
แสดงว่ารีดมาจากฝั่งนู้น แล้วเอามาส่งฝั่งนี้ ขึ้นได้ทีละคัน พี่มอเตอร์ไซค์ยากหน่อย โอ้ยเนาะ เข็นทั้งดึงทั้งเข็น เนี่ยค่ะ วิถีชีวิต ชาวริมน้ำ